เราถามเรื่องความรักอ่ะเราต้องถามแบบเผินๆมันจะได้ดูแบบไม่ไม่ตั้งใจมาก
เออแล้วพี่จอยก็เลยบอกว่าของคุณแบงค์อ่ะสิบสี่ ปีแล้วตอบง่าย แล้วพี่จอยก็พูดต่อว่าถ้าไม่เปิดเผยจะตอบยากนิดนึง
ก็ยังไม่แน่ตอบยากนิดนึงแต่ถ้าแบบว่าสิบสี่ปีคือตอบง่ายอะไรอย่างเงี้ย ว่าไงคะ ว่าไงคะตั้งใจถ่ายด้วยค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ก่อนเข้าเบรกมีการบอกว่าทุกคนตื่นด้วยนะทุกคนตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ซิงเกิลอย่า say yes นะครับ featuring กับ ทู พี Southside ก็ ทุกคนได้ฟังกันไปแล้ว ก็อยากให้ไปดู เอ็ม วี กัน เอ็ม วี เอ็ม วี สวยมาก แล้วก็ตอนนี้ผมถ่ายทำซีรีส์เรื่องหัวใจและไกลปืนอยู่ ยังไงก็ติดตามเจอกันปลายปีนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำซิงเกิลใหม่อีกเพลงหนึ่งอยู่ หลังจากอย่า say yes เนี่ยยังไงติดตามกันต่อไปครับ
ไอ้ที่ว่าโสดใช่ไหม ไอ้ที่เห็นข้างเธอนั้นใคร ให้เขาเข้ามาเอาใจ ไม่ควรจะ say yes say yes. One, two, let's go. What you gonna do? What, what, what you
ติดตามทั้ง Instagram Twitter เอ่อ Facebook นะครับ ที่ B A N K K C S H นะครับ เหมือนกันหมดทุกอัน แฟนเพจเนี่ย S จะเป็น dollar sign ลองไปหาดู ถึงแม้ว่าของปลอมจะเยอะมาก แต่ว่าก็ก็ก็ลองดูครับ อันไหนที่มันคนกดเยอะสุดก็ก็ใช่ก็ใช่ครับ
นิดนึง อ่ะถ่ายรูปกัน
เช้างง